แฮกแฮกชีวิตแชร์ trick การเงินหรือสิว่ารอบนี้เราจะได้รายการไหน โอ้ย The Growth แชร์วิธีแก้กรรมทำยังไงไม่ให้เงินหมดตั้งแต่ต้นเดือน เจ็บจี๊ดมาเริ่มเลยค่ะ เชื่อว่าปัญหาเนี้ยทุกคนอะเคยเจอกันมา แม้แต่ตัวลูกกอล์ฟเองแหมก็ของมันต้องมีอะเนาะ แต่วันนี้ลูกกอล์ฟจะมาแชร์เทคนิคนะคะ ขอให้เพื่อนจำคำว่า pay yourself first ค่ะ ซึ่งคำว่า pay yourself first ไม่ได้แปลว่าให้เราเอาเงินที่เราได้เพิ่งได้รับเนี่ยไปใช้จ่ายตามอำเภอใจก่อนได้นะคะ แต่มันหมายความว่าให้เราเอาเงินสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบ่งไปเก็บออมแบ่งไปลงทุนก่อน ซึ่งสูตรการออมของลูกกอล์ฟเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็น ห้าสิบ สามสิบ แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะ หลังจากที่เราแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ออกมาเพื่อ pay yourself first แล้วใช่ไหมคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็เอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นนะคะ แล้วเราก็ยังเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้เปย์เพื่อความสุขของตัวเราด้วยล่ะค่ะ ตรงนี้แหละที่เราสามารถซื้อของมันต้องมีได้ และอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะคะ อย่าลืมที่จะกระจายการลงทุนด้วยนะ เผื่อว่าวันไหนที่เราทำตะกร้าหนึ่งตกไข่แตกเนี่ย ตะกร้าที่เหลือก็ยังอยู่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเทคนิคการออมดีๆไม่จำเป็นต้องตึงเปรี้ยเสมอไป ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเทคนิคการออมดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ออกไปให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็กด save ไปดูซ้ำๆด้วยนะคะ